โอ้
บอบบี
โอ้
<laughs> นี่แน่
เออนี่
<laughs>
นี่ <laughs> นี่
โอ้ โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้ว
อะไรกัน แค่นี้ก็ไม่ไหวซะแล้วเหรอบอบบี้
พวกนายจงใจหรือเปล่าเนี่ยฉันขยับตัวไม่ไหวแล้วนะ เหนื่อยอ่ะ
<laughs>
อืม เออ โอ้
เอ๊ะปลาหมึกหรือเปล่าอ่ะโอ้หมึกจ๋า
เออ
แล้วไงลูกได้เฉยเลยอะ
แล้วไงลุกได้เฉยเลยอะ
โอ้ยหอมน่ากินสุดยอดเลยโอ้ขอเหมาหมดเลยได้ไหมอ่ะนะ
อ๋อ ใจคอนายจะไม่แบ่งให้ใครเลยหรือไงอะฮะ ปลาหมึกพวกนี้ก็สละชีวิตทั้งนั้น
อะไรของเธอเนี่ยเป็นคนขายไม่ใช่เหรอใครกินมันก็เหมือนกันนั่นแหละน่า
เฮ้ย ใจเย็นๆหน่อยสิเพื่อน
มีอะไรเหรอบ๊อบบี้ ก็หมอนี่ เธอ
ก็ยายแมวน้ำเนี่ยสิหาว่าฉันจะซื้อเหมาไม่แบ่งใครเป็นคนขายแท้ๆแต่มาพูดแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะ
พยูนต่างหาก ฟังนะที่ฉันขายปลาหมึกอยู่ตรงนี้ก็เพราะส่วนหนึ่งของภารกิจ แล้วฉันก็โชคดีได้เจอเธอกระต่ายน้อยที่ฉันตามหาเอ๊ะ ฉันเหรอใช่ ฉันชื่อว่าไดอาน่าเจ้าหญิงเงือกแห่งทะเลอันดามันก่อนที่พวกเธอยืนอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งในอาณาเขตของฉัน
โอ้โถโมเหม็นชัดๆเรื่องหลอกเด็กแบบนี้จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันไม่เชื่อหรอก
เสียมารยาทนะเจ้าหมีถ้าไม่เชื่อแล้วก็เอานี่ไปอ่านซะดูให้เต็มตาไปเลย ข่าวพวกนี้เกี่ยวข้องกับภารกิจที่ฉันต้องทำตอนนี้อัญมณีประจำตัวของฉันหายไปฉันคิดว่าคงถูกชิงไปแล้วกลายเป็นพลังในการรุกรานผู้อื่นโดยเฉพาะเรือเหนือน้ำถ้าปล่อยไว้แล้วก็ภัยคุกคามต้องลามมาถึงบนบกแน่ หรือถ้าไม่เชื่อแล้วก็ฉันจะพาไปที่อาณาจักรของฉันก็ได้ แต่ฉันไม่เหลือใครให้ช่วยแล้วนะ นอกจากเธอ
สุดท้ายก็เด็กเลี้ยงแกะจอมโกหกเท่านั้นแหละแต่จะฟังเขาเหรอเบลล่า
จริงด้วยเบลล่าที่เขาพูดมาน่ะจริงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย
โอ้ ไม่นะเบลล่า
อย่าชนะเบลล่า อืม
อืม
สืบหาข้อมูลเพิ่มเติม
เออ
อืม
เฮ้ย ชึบ
ว้าว
โอ้
เบลล่า
ช้าลงหน่อยสิเบลล่าฉันไม่อยากตกน้ำอ่ะ
พวกเราจะปลิวอยู่แล้ว
นิดเดียวนะถ้าตามเรดาร์ตรงนี้ไปแล้วก็อีกเดี๋ยวก็จะถึงแล้วเอ้าซิ่ง <laughs> เร็วจีเลยเบลล่าสุดยอด <laughs> อะไรนะ
อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
น้ำสีดำมีความเข้มข้นของเมลานินอยู่นี่อาจจะเป็นน้ำหมึกของปลาหมึกก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะแบ่งทีมที่ดำน้ำลงไปกับทีมที่คอยสนับสนุนจากเรือนะ นี่ <laughs> ฉันกับบ๊อบบี้จะไปเอง
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ
ไม่มีใครเหมาะจะทำหน้าที่นี้เท่านายแล้วล่ะน่าใจกล้าหน่อยเพื่อนไปเลยไป
ภารกิจเสร็จแล้วก็จะได้กลับไปกินบาร์บีคิวด้วยกันไงล่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะรีบขึ้นมาทันทีเลยนะบอกไว้ก่อน
เอ้าแน่นอนเพราะงั้นตอนนี้ก็ไปเลยเด้ <laughs> นี่แน่ <laughs>
เฮ้ยอย่าผลักออกพอ หายใจไม่ออก เขายังชั่ว เบลล่ารอด้วย
นั่น อะไรนะ
มองไม่เห็นอะไรเลย เบลล่า
บาร์บี้เห็นแสงตรงนั้นไหม ตามแสงลงมา เฮ้ยไปกัน
ไม่เอาแล้วฉันกลัวฉันกลัว เฮ้ย
ต้องพลังของอัญมณีแน่ๆที่อัญมณีหายไปก็เพราะปลาหมึกตัวนี้ขโมยไปงั้นเหรอ ตามลักษณะกายภาพที่ฉันเห็นแล้ว นี่คือหมึก bobtail ที่มีขนาดเล็กมาก มันไม่มีทางตัวใหญ่ได้ขนาดนั้นเลย พลังของอัญมณีขนาดตัวของปลาหมึกถึงได้เปลี่ยนไป ดึงมันออกมาซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดนะไดอาน่าป่านนี้แล้วยังคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะของที่เธอทำหายอีกอย่างนั้นเหรอ
แต่สุดท้ายมันก็เป็นปลาหมึกใช่ไหมล่ะ พีทช่วยเปิดไฟตรงนี้หน่อย เอาจ้าจ้าปังปังไปเลย
โอ้จัดไปอย่าให้เสียชื่ออัจฉริยะอย่างฉัน
เอ๊ะ
บ๊อบบี้ ดึงอัญมณีออกมาเร็ว
แต่ว่ามัน
เฮ้ย นี่นะไม่โดนหรอก ตอนนี้มันสนใจฉันอยู่เร็วเข้าบ๊อบบี้
ก็ได้ฉันจะรีบฉันจะ นี่เหรอ ไม่ใช่นี่มั้ง จับผิดอัน เบลล่าช่วยด้วย ช่วยด้วย
บ๊อบบี้
เบลล่า
สถานการณ์ไม่ดีแล้ว
ฉันต้องเร่งแสงให้แรงกว่านี้
แล้วมันเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
ถามอะไรของเธอเนี่ยแต่แน่นอนสิก็แค่เปลี่ยนสีไฟเท่านั้นเองอะจิบจิบ
ทำให้มันเป็นแสงของดวงจันทร์ที
จะหา
ทำให้มันเป็นแสงของดวงจันทร์เร็วเข้า
เอ๊ะ
ฉันจะโดนกินแล้วเบลล่าไม่นะ
บ๊อบบี้ ฮะ ทำอะไรของนายนะพีท
โทษทีเดอาน่าบอกว่าให้ทำนะ
เอ๊ะ
ช่วยด้วยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ๊ะ
จากขา เปลี่ยนเป็นหาง เอ๊ะ เฮ้ย นี่แน่ว่ายว่ายนี่ เฮ้ย นี่หยิบมันออกมาเร็ว
คือนี่เราสู้กับปลาหมึกตัวแค่นี้เองหรอกเหรอเนี่ย อย่างนายกินไปก็ไม่อร่อยหรอกมั้งกลับบ้านไป เย้ยว่าแต่เธอเป็นเงือกจริงๆเหรอเนี่ย
เจ้าหญิงเงือกเป็นพยูนอย่างที่บอกเลยไหมล่ะ ไงล่ะไงล่ะ เชิดชูฉันซะสิ ฮ่า
พวกฉันต่างหากที่ช่วยเธอ
ฉันล้อเล่นหรอกนะ แต่ก็ขอบใจนะ ทุกคนเลย ถ้าไม่ได้พวกเธอ ฉันคงแย่แน่ๆ <laughs> ด้วยความยินดีจ้างั้นก็ภารกิจช่วยเจ้าหญิงตัวจริงสำเร็จ
เย้
<laughs> เย้
<laughs>
<laughs> ขอบใจพวกนายอีกครั้งนะ เบลล่าสไปค์
โอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วพวกนายจงใจชัดๆเลยฉันเหนื่อยอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ดู
กลิ่นอาหารนี่นะ หรือว่าจะเป็น
ยายนั่นเหรอ โอ้โหนี่มัน
ฮะ
ไดอาน่า
ไดอาน่า
<laughs> ไงทุกคนปลาหมึกย่างร้านนี้อร่อยที่สุดในเกาะเลยนะ <laughs> นี่รอบนี้ปลาหมึกร้านนี้กินฟรีน้ำจิ้มไม่อั้นสนใจขึ้นมาบ้างหรือยังจ๊ะ
โอ้โหสุดยอด <laughs>
<laughs>